จิตใจจิตใจเจ๊ทำด้วยอะไรเนี่ยฮะ <laughs> แหมสามสิบบาทยังจะให้เราไปซ้ำอีกนะ หลอกเราไปเชื่อดชัดๆอื้อหือโดนวายอื้อหือเต็มเครื่อง น้อยว่ะ โอ้โหน่าเสียดาย ไม่ต่อยสักหน่อย อุ้ย แถมหมุนมะเนี่ย แถมหมุนมะเนี่ย อืมไม่แถมหมุนกูว่ะเหี้ยเอ้ย โอ้โหจังหวะนี้มึงต้องแถมละ scatter อะ จัดเอ้ย ต้องสี่ตัวมันไม่มาให้ผมมาดิ โอ้โห